นาคราช จากตำนานแห่งความยิ่งใหญ่บวกกับพลังแห่งอัญมณีอันเปี่ยมล้นกับแหวนพลอยแท้รุ่นนาคราชจากแบรนด์ MuayGems ด้วยความที่แหวนรุ่นนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องประดับจากพลอยแท้ แต่คือตัวแทนแห่งองค์พญานาคราช ผู้มีอิทธิฤทธิ์และก็ทรัพย์สมบัติมหาศาลหมวยจึงคัดสรรพลอยอย่างดีนะคะ โดยใช้พลอยบุษราคัมแฟนซีโทนสีเหลืองที่แทนค่าด้วยองค์พญานาคตระกูลวิรูปักษ์หรือพญานาคตระกูลสีทองนั่นเอง ซึ่งเป็นพญานาคที่มีพลังอำนาจสูงปกครองเหล่านาคทั้งหลายนะคะ และรุ่นนี้จะทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองเปรียบเสมือนได้รับพรจากองค์ท่าน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกพลอยเม็ดเดี่ยวที่มีความหมายดีๆ เพิ่มพลังจากพลอยแท้ได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมราคาลซิโดนีนะคะ โลโดไลท์การ์เน็ต ซิทริน โกเมน มูนสโตน อเมทิสต์ ลอนดอนบลูโทปาส ไวท์โทปาส และนิลดำ
แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปหมวยพามาทำความรู้จักกับพญานาคทั้ง 4 ตระกูลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องประดับจากพลอยแท้ ฝากแบรนด์ MuayGems ด้วยนะคะ